โอเคโอเคเติมขวานก่อนเราอย่าไปบ้าจี้เดินตีมันมาก มานี่เอาแล้วเข้าไปล้มเองเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาหายอยู่ไหนนะหายไป เอ๊ะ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 ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ทำอุปกรณ์ ไม่รู้ทำอุปกรณ์ อะไรอ่ะเพื่อน แม่กระต่าย Hunted อีกหนึ่งตัวที่รับการ buff ขึ้นมาใน patch นี้โดย buff ให้เพิ่มขวานจาก 5 ขวานเป็น 7 ขวานแต่เริ่มเกมเลยแล้วก็จะง้างขวานได้เร็วขึ้น 0.1 วิคือเสียดายตรงที่เซิร์ฟ test อ่ะเขา buff ให้กระต่ายมันเดินไวขึ้นตอนง้างขวานด้วยนะสงสัยโกงเกินเลยเอาออกไปแต่แค่เพิ่มขวานกับง้างไวขึ้นแค่นี้ก็เก่งขึ้นมากแล้ว โอเคโดยเซตผมจะนำไปเล่นในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นสายขวานเยอะปาทั้งวันก็ไม่หมดนะโดยสีม่วงเนี่ยจะเพิ่มขวานเล็กให้เราอีก2ขวานแล้วก็สีเหลืองจะเป็นอีก1ขวานเนาะเพราะกับว่าตัวเราอ่ะจะมีขวาน10ขวานแต่เริ่มเลยโอ้โหเยอะชิบหายแล้วก็ส่วน perk ก็จะเป็น meta ของตัวขวานหมดเลยเนาะโดยอันแรกจะเป็นเสาขาวถ่วงเกมแล้วก็อันนี้จะเป็นเสาขาวมองออร่าแล้วก็อันนี้จะเป็นเลล่ามอนะ9วิต้นเกมนั่นเองแล้วก็สุดท้ายจะเป็น perk หมาซึมเป็นบนผืนดินเอาไว้มองออร่าคนที่กำลังลงห้องวีเพราะว่า perk ตามมองให้ทำอุปกรณ์กับฮิวห้องวีมันโกงเหลือเกินโอเคก็จะมีตามดีเนาะไปที่เกมกันดีกว่าเนาะไปแล้วก็ดู เปิดมาด่านแรกก็โดน ล็อกด่านหมอตึงๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่เห็นคนแค่3คนแปลว่ามีคนหนึ่งใส่บิดเบือนมาโหขี้เกียจหาตัวเขาชิบหายเลยแต่ผมเพิ่งเห็นว่าตัวละครของตอนนี้มีขวานอยู่10เล่ม <laughs> อะไรจะแบบเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย นี่เราผมเจอเซบิลนี่อีกคนโอ้โหไม่มีเหลี่ยมปลาแล้วผม คือไม่มีเหลี่ยมปลาเลยตรงเนี้ย แต่รู้สึกว่าผมง้างขวานเร็วขึ้นแบบ เป็นกองเลยแต่โดยที่ไม่ต้องแบบใส่ NON on ยกขวานเร็วมาแต่มันไวจริงนะ คือมันปรับใหม่มาแบบ อย่างสุดยอดมากอะเอาฉีกป่ะหรือวนต่อ ไม่โดนแล้ววันนี้มัน safe zone นะ เรายึกยักมากไม่ได้อะเดี๋ยวแย่เอา โอ้โหด่านโรงพยาบาลคือมัน safe zone สวยมากอะเราตามทั้งวันอะตอนเนี้ย คือเราหาเหลี่ยมปลาคือ แทบไม่ได้จริงตอนเนี้ย โอ้โหดูเดียดูเหลี่ยมปลาวันเนี้ยคือแบบ ยังโคตรกากมากอะแต่ตรงนี้มีคนอยู่คนหนึ่งโอเค ฉีดโดดเพื่อนโดดไม้ดิโอ้โหมันจะโดดไม้ข่มผมทีนึง แขวนไปก่อนแล้วก็ไปเชื่อดีที่ระเบิดด้วย โอเคทึบไปก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าเป็น ใครนะเนียแหละที่ใส่ บิดเบือนมาคิดว่าอย่างกันนะฮะโอเคก็ เติมขวานก่อนแล้วกัน แน่กลับมา10ขวานเหมือนเดิมนี่คือแบบปาทิ้งปาเขาข้างได้เลยมั้งเนี่ยเอ้ามีคนใส่ยกไม้มาโอ้โหกำลังจะมาพังไม้ดีโอเคอย่างนี้ผมปล่อยไม้ทิ้งไว้ไม่ได้แล้วเนี่ย ยกไม้มาโอ้โหอย่าง สุดยอดมากอะคือเป็นคงที่สุดยอดมาก โอ้โหไปแล้ววะเนี่ยวันนี้ โอ้โหด่านนี้มันหาเหลี่ยมปลายากมากจริงนะ นี่อยู่เนี่ยผม เรียบร้อยแต่เองมีแทงหลังปะ ไม่รู้แหละแต่ผมขอแบบ โอ้โหมีแทงหลังเฉย เอาดีๆโอ้โหปั่นแยกกันหมดตอนนี้ อย่างนี้ที่ผมสถานการณ์ค่อนข้างที่จะแบบ ย่ำแย่หนักมากโอ้โหนี่คนที่มันเก่งอยู่คนนี้ เรียบร้อย เนี่ยลุกขึ้นมาอย่างไวอ่ะคือเขาช่วยกันแบบเป็นงานมากๆอ่ะ เข้าหลังไปก่อน มาไล่คนนี้ก็ได้ คนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอ้โหเจอเนียแบบ วิ่งฉีกไปนู่นเอา พับไม้เฉยเอาแล้วโดดหน้าต่างเฉย สวัสดีเพื่อน เรียบร้อยเข้าหน้าก่อนเอ้ยลืมไปมันมีคนยกไม้ต้องพังทิ้ง เตะเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะพับไม้ข่มเราก่อนทีนึง คนนี้ชื่อ Pocket TV ด้วยเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์เหรอโอ้โหเดี๋ยวผมเจอสตรีมเมอร์บ่อยเกิน มาเราเหลือขวานตั้ง4เล่มมันก็เหมือนแบบเรามีขวานเต็มอะไรถ้าเกิดเทียบกับ patch ปกตินะ เอ้า อยู่ดีเจอคอเด็ดเฉย คอเด็ดมานั่งย่อเลยตรงนี้วะเนี่ย ตามรอยผิดใช่ไหม ไปโอ้โหมาตรงนี้ขึ้นบนก่อนไหม ทำไมผมต้องไปเจอด่านนี้ด้วยวะเนี่ย คือด่านนี้มัน เรียกกระต่ายแล้วมันปายากอะ เนี่ยคือเราหาเหลี่ยมปลาไม่ได้เลยเนี่ยต้องเป็นจังหวะแบบอย่างเงี้ยที่ต้องโล่งยาวๆ เห็นคนอยู่ใกล้คนนึงเซบิวคนนี้ตายนะผมขอไล่คนนี้ก่อนแล้วกัน มา คือไหนๆผมก็ซ้ำเขาแบบสุดจัดขนาดละก็ให้แบบสุดๆไปเลยโอ้โห คนนี้มันเซนส์ดีมาก ฟังเสียงมา เรียบร้อย คนที่ตายนี่ใช่ปะ ปลาแบบย้อยๆข่มเขา เฮ้ยเดี๋ยวขวานหมดผมลืมเติม ชิบหายแล้วตอนนี้ บอกเลยชิบหายหนักมาก ลืมเติมแบบ จริงจังเกมมิ่ง แล้วตู้อยู่ไหนก็ไม่รู้โอเคเติมขวานก่อนเราอย่าไปบ้าจี้เดินตีมันมาก มานี่เอาแล้วเข้าไปล้มเองเอ้ยไม่เห็นอยู่ไหนก็ไม่รู้เอ้าหายอยู่ไหนนะหายไป โอ้โหได้ใช้เพื่อหักมุมเหมือนกันเลยเป็นไงล่ะหักมุมสมใจเลยไหมล่ะพังไม้ก่อนมีคนใส่ยกไม้มาลืมมันจะเป็นรอยคอเด็ดนะคนเนี้ยเอ้า นายมา เอาอะไรวะปั่นเครื่องระเบิดเฉย มาดิเอ้า แล้วมีคนเสกบูตรงนี้อะไรวะเนี่ยใครเสกก็ได้พังก่อนเป็นคนนี้เหรอ แขวนมาก่อนโอ้โหคนนี้ก็ปั่นได้เยอะ เขาปั่นไฟกันสุดจัดมากเลยเนี่ย โอเครู้ละเป็นเอ้ยไม่ใช่บิวเอานั้นมาบิวเป็นคนเอาบิดเบือนมาผมเนี่ยเป็นเครื่องของบิวแต่ผมไม่เจอรอยบิวอะแอะ เฮ้ย นี่ ใครอะไม่รู้ทำไรอะ โดนหลังเนียขาดไปก่อน ไม่นี่เขายกมาเฉยเลย นั่งตรงนี้เพื่ออะไร นี่ไงเครื่องบิวติดจนได้ เป็นคนสุดจัดชิบหาย เฮ้ย โอ้โห มีคนมาดึง โอ้โห แล้วคนนั้นออกตู้ เพิ่งออกตู้ มาแต่โคเดตคนนี้ตายนะ ผมจะให้โคเดตตายก่อนละกัน หลอกก็รอบนึงเขาเดี๋ยวก็ผมจะ หลอกไปอีกฝั่งนึง เอ้าแล้วเขาโดดหน้าต่างเขาเป็นไรหรอ เอ้าทำไมเขาเล่นอย่างนั้นวะ <laughs> โอ้โหบิว บางอาจมาปั่นแบบให้เราเห็นอย่างนี้เลยอย่างนั้นเลย มาไล่บิวให้สุดขอดเลยกัน เอาจริงนะผมเอา perk หมามานี่คือกันคนมาเล่นไพ่ในห้องวีเนี่ยอันนี้นี่คือโอมาแบบเป็นมีใช่ไหมอย่างน้อยตอนนี้ก็ถือมารีวิว add-on ขวาน10แล้วกัน ไอ้เพื่อนพับก่อนปะโดดหน้าต่างไหม หรือว่ายังไง โอ้โหโดดหน้าต่างจริง โอเคฉีกไปนู่นแล้วกลับมาเติมขวานก่อนก็ได้ ด่านนี้มันไม่มีเหลี่ยมปลาสำหรับ ตัวกระต่ายเลยก็คือต้องเล่นแบบเนิบไปก่อนอะ
5 minutes later.
โคตรเกลียดเกมเนียนเลยคือตอนเนี้ยคือมีแต่เซอร์เนียนแบบเต็มหมดอะผมเล่นอยู่ประมาณ เกือบ10 นาทีได้แล้วผมเพิ่งเจอคนเนี้ยเดินวนเวียนใน map แบบหลายรอบมากอะ ตอนนี้เนี่ยขาสั่นหาเหลี่ยมปลาก่อนโอ้ไม่มีเลยคือตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยถ้าเกิดผมง้างทีนะคือเซอร์แบบมุมได้ทันทีอะ เนี่ยต้องเป็นจังหวะแบบ เนี่ยประมาณเนี้ยพอได้อยู่ โอเค แมตช์นี้ก็ไม่ได้นะแมตช์นี้คือ safe zone แบบโหดจัดเลยแมตช์เนี้ย โอ้โห ปลาลอดรูโอ้โหไม่ได้ด้วย เรียบร้อยไปบิว รอดหลุมไปเถอะถ้าเกิดเขาแบบโชคดีค่ะนะคือเขาใส่บิดเบือนมาผมแทบจะไม่มีทางหาเขาเจออีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสายเนียนแบบตั้งแต่ต้นจนจบเกมด้วย โอ้โหเขายังจะช่วยกันอีกโอ้โหแล้วเหมือนฮิวกันด้วยป่ะน่ะโอ้โหฮิวกันจริงครับผม เนี่ยป่ะคือด่านนี้มันไม่มีเหลี่ยมปลาเลยที่โล่งๆคือแบบ แทบไม่มี เอ๊ะหัก หักซ้ายหักขวา มาให้บิวตายแหละบั่นไส้คนนี้ คือแขวนเสร็จผมจะแบบคุมโซนแบบมหาโหดเลยแหละ คือกะไปให้แบบ <laughs> เดี๋ยวมาด่านนี้มันไม่มีเหลี่ยมปลาแล้วยิ่งตรงนี้ดิดู safe zone ตรงนี้ดิโหดจัดมากอะ โอ้โหไม่สนจะเอาคนนี้ ผมจะเอาคนนี้ตรงนี้เราหลอกไฟแทบไม่ได้นะเพราะว่ามันมีจุดมุมสูงที่แบบ คือเห็นตัวเราเอาไม่พับไม้อย่างนี้ล้มนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบ่งไอ้เก็บกากคือเมื่อกี้ผมไม่ได้ แบบ เป็นคน สะบัดไปเองนะคือเหมือนเกมมันล็อกมุมกล้องให้ไปแกอย่างเซ็งใช่ไหม เอ้าแล้วดันมา เจอหลุมก่อนเซอร์อย่างนี้เอ้าแล้วผมเจอรอยเนียด้วยอย่างนี้ คือเมื่อกี้เนีย ดีไงคือเจอหลุมพร้อมกันนะแต่ผมเดินไปถึงก่อนก็ ถือว่าแบบ โชคดีอยู่มา ตอนที่ผมเติมตู้ไปกี่รอบเองวะเนี่ยรู้สึกว่าขวานผมเหลือได้ตัวแบบ ยังเยอะเลยอะโอ้โหแล้วมีตู้บัง เรียบร้อย
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและไวเลสที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย ในที่สุดก็เจอด่านใหม่สักทีหนึ่งป่าไปโอ้โหนึกว่าจะโดน คนนั้นย่อทำเพียอะไรตรงนั้นวะเนี่ยอยู่ตรงก้อนหินเนี่ยไม่รู้ว่า ออกไปยังเนี่ยแต่เห็นเซอร์อยู่หลังก้อนหินนะเซบิวิ่งวันนี้คนหนึ่ง พอดีว่าป่ารอด หน้าต่างได้ปะ โอ้โหรอดไม่ได้ถามจริง โยกซ้ายโยกขวาเรียบร้อย ไอ้เพื่อนเรามีขวานตั้งแบบ7 อัน เอาแล้วผมปาอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมปาเสานะแต่โดนเซบิวโอ้โหเกมเป็นกาก มีปนมือพลเลยวะมีคนปั่นอยู่เครื่อง ไกลๆนู่นโอ้โหด่านนี้จะว่าไปโคตรโล่งเลยคือต่างจากตาเมื่อกี้แบบลิบลับเลยมันเซอร์จะออกไปข้างหลังนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นนกบิน ตรงเนี้ย นกบินตรงมาละมีคนปั่น ตรงนี้แน่ คือแบบออกไปเนี่ยไม่ไกลหรอก เอาแล้วผมไม่เห็นออร่าด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหคนที่บิดเบือน ดูดิฮะรอยหาย คนที่บิดเบือน 100% เอาแล้วเขาเดินติดด้วยตรงนี้ปาไปเลยเอาแล้วฉีกอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวพุ่งขนาดเมื่อกี้ พุ่งแบบประหลาดมากอะ มาดีๆมีขวานตั้งแบบ10 อัน เอาแล้วไม่ยอมพับไม้ด้วย เรียบร้อยเพิกหมาทำงานแปลว่ามีคน มีวัยรุ่นทำอุปกรณ์อยู่ในห้องวีเดี๋ยวมาดีๆ มาดีๆว่าเนี่ยจริงปะ วัยรุ่นทำอุปกรณ์ หาย หรือว่าอย่าบอกว่าตั้งวงไพ่เสร็จแล้วอ่ะ คือ อ๋อคือน่าจะใช้ perk นั้น perk ที่ว่ามาฮิวตรงขอบห้องวีอ่ะโอ้โหก็ว่าทำไมหายเจ็บไว ติดจนได้เครื่องนั้นเจ๊ก ปลายกระโปโอ้โห ไม่โปแล้วผมตอนนี้ แต่เอเวน เรียบร้อยอันนี้ปลายกระโปจริงแล้วบ้านใหญ่ในใครวะน่ะ ผมจะ ปาโดนไหมเหมือนเขาจะอยู่แถวๆนี้นี่เจอแล้วผม โชว์ <laughs> อย่างกับโปรจริงโอ้โหเซบิวหายเจ็บไวๆอีกแล้วเพิ่งปาโดนหัวไปเมื่อกี้ไปว่างานใช้กล่องวะ อะไรจะแบบ หิวไวขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โหมีคนช่วยอย่างไว มานี่แต่ผมเจอเซบิวอยู่นี่คนหนึ่งแต่เอ๋เพื่อน เรียบร้อยโดนหน้าไปก่อน ตอนนี้ผมพยายามใช้หางตาดู perk หมาอยู่คือไม่รู้ว่ามันจะ ทำงาน ตอนไหน โอ้โหวิ่งไวจังอะ เรียบร้อย เดี๋ยวนะรอบวนไม้นี่อ๋อมันมี <laughs> 2แผ่น คือแบบเป็นก๊อดจริง แต่เหมือนมันมี กิ่งไม้โง่ๆบางแค่อันเดียวเองนะเรามี6เล่มเราจะเป็น reload syndrome ไหมโอเคเราเป็น reload syndrome แล้วกันให้มันแบบ เต็ม10เล่มเหมือนเดิม โอ้โหปั่นอยู่เครื่องนั้นจริง อันนี้เพื่อนขอแบบสัก โอ้โหสักแผลหนึ่งก็ไม่ได้นี่มีคนอยู่หลังเครื่องนี่ แต่เอเซบิว เรียบร้อยพับเพื่อนไม้น่ะ โอ้โหระบนนี่คือแบบยังโอ้โหไม่โดน ไม้มันสูงเกิน โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เดินตีดีกว่าไหม ไหนๆก็คือมีตั้งแบบ เอาวะเพื่อน เอ๊ะไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ทำอุปกรณ์ ไม่รู้ทำอุปกรณ์ อะไรอ่ะเพื่อน ไม่รู้ทำอุปกรณ์ <laughs> perk หมาได้ใช้สักที มาผมเห็นใครนะ แคร์เลสฟิลอยู่ข้างหลังกันอ่ะเพื่อนโอ้โหดูจะออกทางนี้ มาเพื่อนเขาต้องดิ่งมาช่วยเพื่อนดิไม่งั้นเขาแย่แน่ แต่เครื่องข้าง ใกล้แบบ ใกล้ติดเต็มทีแล้วน่ะ พับปะไหม โอ้โหหมอนี่ไม่ยอมพับไม้ โอ้โหหมอนี่ไม่ยอมพับไม้ หมอนี่มันโคตรเซียนโรงเรียนจีน วันนี้เพื่อน อะไรจะโคตรเซียนโรงเรียนจีนขนาดนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ช่วยเพื่อนแล้วเหรอเก่งกันปะ ออกหมดแล้วเหรอโอ้โหดึงเพื่อนแบบอย่างโคตรไว ยังว่าแหละผมไล่เจ๊กนานเกินก็เลยเป็นบาปกรรมหมดแล้วมั้งคิดว่าโอ้โหติดจนได้เครื่องนั้น คือแบบอย่างเซียนตอนนี้เครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายนะ ไม่งั้นผมแบบผมจะแย่เอาเนี่ย โอเคปัดแล้วออกไปละ แต่น้อยเครื่องมันก็พอ ติดกันอยู่มั้งคิดว่า ผมไม่ได้พังไม้ข้างๆด้วยนะแต่โอเคขอเดินหาคนก่อนแล้วกัน เอาใคร บังอาจมาฮิวตรงนี้ ไล่คนเจ็บดีกว่าครับผม ไล่คนโอ้โหถ้าเกิดผมมีถ้าเกิดมันเหมือนในเซิร์ฟ test นะที่ว่า อะไรนะยกขวาแล้วเดินไวเหมือนเซอร์เทสอะอันนั้นนี่คือน่าจะ god tier มากกว่านี้ อันนี้เพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ออกไปยัง โอ้โหเดี๋ยวคนรู้ดีอะตอนเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่าคนไหนที่ผมไม่เคยแขวนตะขอขาวอะเอ้าเป็นคนนี้เฉย โอเคไล่ เคลียร์ไม้ก่อนเฮ้ยเห็นเงา เมื่อกี้ตรงหางตาว่าละเห็นเงาตรงหางตา ออกไปไหนเพื่อนสักที่หนึ่ง เรียบร้อยเข้าหลังไปก่อน มา คนนั้นอยู่บ้านเล็กนะนี่ผมจะไล่คนนี้ เห็นคน หลังนี้คนหนึ่ง เนี่ยหลังก้อนหินเนี่ย มีเจ๊กอยู่ในบ้านใหญ่แล้วก็นี่เซบีอยู่หลังก้อนหินนี่ หาเหลี่ยมปลาก่อน โอ้โหไม่โดนโดนที่เทพเกินนะเมื่อกี้ เห็นเจ๊กกำลังพยายามอ้อมบ้านเล็กอยู่นี่ไง โอ้โหปลามั่วเกิน โอ้โห สุดจัดเกิน มีตั้ง5เล่มเอาแล้ว โอ้โห ผมหลายใจเกินไม่รู้จะปาใครเมื่อกี้ sorry โทษ ดูรอบไม้ดิรอบไม้นี่คือกากจัดอะ <laughs> มีแค่กิ่งไม้อันเดียว โอเคเอ้ยเจอหลังนี่คนนึงเป็นเจ๊กแล้วมีขวาน2เล่มเหลืออยู่ ฉีกป่ะเพื่อนไม่ฉีกอย่างนี้ ยกชิดจ้วงแทงป่ะ โอ้โหไม่ยอมยกชิดจ้วงแทง <laughs> นะตอนนี้ผมไม่เหลือต่อขอขาวแล้วฉะนั้นจะเล่นอะไรก็ต้องรีบเล่นเห็นเซอร์ฮิวเพื่อนอยู่วะน่ะผมไม่น่าทืบเครื่องเลยเนี่ย ทำไหมเนี่ยโอ้โหดูละไม้ดิกากปะแต่ เดี๋ยวมันมี2แผ่นติดกันอะคือมันก็กากอยู่ดีแหละ โอ้โหเดี๋ยวเอาโดดไวไปเลยไม่พังด้วยป่ะวีโก้ รอว่าจะพังก่อนเดี๋ยวเดินติดด้วยลองมาพังกันได้วะรอบไม้แผ่นเนี้ย ใครเป็นคนคิดไม้2แผ่นติดกัน ฮะใครเป็นคนคิดไม้สองแผ่นที่ติดกัน ไปหลังมาดิ ไปหลังมาดิ โดดเรียบร้อยจบเลยดิเพื่อน โอเคคนที่เฟส2สรุปตามที่ผมได้ใช้ perk อะไรนะไม่รู้ทำอุปกรณ์ห้องวีได้แค่แบบรอบเดียวเองอย่างเศร้าอยู่ไหน อะ ก็ว่าได้ยินเสียงเท้าโอ้โหหมอนี่ แล้วบอกเลยว่าแมสเทพนี้คือแบบอย่างโคตรยาว โอ้โหดูดิปกติมันจะเชื่อมเหมือนกันนะแต่นี่คือ ไม่เชื่อมเฉย โอ้โหดูดิ ประเทศนี้คือแบบ กากขนาดไหนฟังก่อนก็ได้มีงานทั้งวันแน่ประเทศวันเนี้ย มาง้างขวานไปก่อนจะเจอปะสักแผลหนึ่งโอ้โหโยกเฉย ผมไม่เห็นตัวอีกคนหนึ่งอะ ไปว่าน่าจะอยู่หลังเครื่องโอเคเขาเข้าแมทไปแล้วฮะยังไงก็ไม่โดน นี่ฉันมาไล่แคร์เลดฟิวคนนี้ดีกว่า อันนี้เพื่อนออกไปไหนยกชิดจ้วงแทงกันปะ เรียบร้อย เจะไปอยู่คนหาไม่เจอแล้วฮะฉะนั้นไล่ตรงบ้านใหญ่ก่อนแล้วกัน บ้านใหญ่ที่มีจุกเด็กอยู่นะตรงหน้าต่างเนี่ย เอ้ยแต่เขาไม่โดดว่ะ ออกไปไหนเพื่อน โอ้โหไม่โดน เข้าโรงหนังปะ เอ้าเข้าอยู่แต่มาอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งนี้ คนที่ตายแล้วป่ะผมจำไม่ได้จริงอ่ะเดินตีดีกว่าไหมไม่ต้องปาก็ได้มั้ง เอ้ามีไม่ต้องทำอุปกรณ์ perk หมาทำงานแต่ผมไล่แคร์อยู่ ช่างมันแล้วกันนะ ตายเอ่ยคนนี้โอ้โหยังไม่ตายแปลว่าตอนนี้คือทุกคนในเกมตกเฟส2หมดแล้วตอนนี้คือแขวนใครก็น่าจะตายหมดแล้ว เอา แล้วแค่ปล่อยตายเฉย โอ้อย่างนี้ก็ไม่หนุกเลยดิ เอ้าเซบิว อยู่ดีก็ไปเจอตรงนี้เฉย อยู่คนเดียวป่ะเนี่ยเอ้ยไม่รู้ทำอุปกรณ์ perk ดัง perk เด้ง perk เด้ง มีคนสวดมนต์อยู่ข้างล่างนั่นน่ะโอ้โหใจจริงอยากไปไล่ชิบหายเลย ขอรับแป๊บดิ มาดิใครอยู่ข้างล่างก็น่ะไม่รู้ทำอุปกรณ์ <laughs> ได้ใช้ตอนไอ้นะการเกมกับไทยเกมก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่เอ๋ไม่รู้ทำอุปกรณ์ <laughs> ยืนมอบไปแล้วกัน <laughs> โอ้โห โอเคอย่างที่บอกถือว่าผมมารีวิวขวาน10ขวานแล้วกัน <laughs> ก็ถือว่าแบบเป็นเซตที่ค่อนข้างมันดีไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。